ชีวิตจะเป็นอย่างไร หากความสุขคนเราเกิดขึ้นได้ตามความนึกคิด แต่ก็แปลก ที่โลกไม่ได้ออกแบบมา ให้ความสุขเกิดจากความนึกคิด แต่เป็นความรู้สึก ราวกับว่า ความสุขคือสภาวะหนึ่ง ที่เกิดขึ้นได้เฉพาะช่วงเวลาที่เป็นปัจจุบัน ฉันเคยมีความสุข หรือฉันจะมีความสุข มักอยู่ในรูปแบบของความนึกคิด แต่ถ้าว่าฉันกำลังมีความสุข มักอยู่ในรูปแบบของความรู้สึก ความรู้สึกของมนุษย์เราไม่เคยโกหก เราหลอกความคิดได้ เราเบี่ยงเบนความคิดได้ แต่เราหลอกความรู้สึกตัวเองไม่ได้ ความรู้สึกทำให้เราแตกต่างจากหุ่นยนต์ คุณเชื่อไหม การที่ผมได้ออกมาทำกิจกรรมที่ต่างไปจากชีวิตประจำวันแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การท่องเที่ยว ออกไปแคมปิ้ง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องทำเพียงลำพัง มันช่วยฝึกให้ผมอยู่กับความรู้สึกตัวเองได้เป็นอย่างดี การที่ผมได้หยิบ ดึง จับ ยก วาง นั่ง หรือว่าเดิน ได้ใช้ร่างกายโดยปราศจากความคิด มันเสมือนเป็นการฝึกดูกาย ดูใจ ดูการเคลื่อนไหว ดูสรรพสิ่งที่อยู่ตรงหน้า หรืออาจจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า การเจริญสติ การออกมาทำกิจกรรมแต่ละครั้งคงไม่สูญเปล่า หากมันได้เกิดการพัฒนาทางด้านจิตใจ ควบคู่ไปกับการผ่อนคลาย ของชีวิตที่อ่อนล้าจากหน้าที่การงาน บ่มเพาะความรู้สึกที่ดีผ่านสายลมและแสงแดด และเฝ้าดูสภาวะความทุกข์ ความสุข ผ่านลมหายใจเข้าออกของตัวเราเอง